เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
5 เหตุผลที่โตโยต้าเลือกเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ให้ Land Cruiser FJ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ Toyota Land Cruiser FJ ถูกเผยโฉม หลายคนในประเทศไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าใส่เครื่องดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบจะลงตัวที่สุด เพราะคนไทยคุ้นเคยกับเครื่องยนต์ดีเซล ทั้งแรงบิดดี ประหยัดน้ำมัน และเหมาะกับการขับลุยทางไกลแบบออฟโรด แต่สิ่งที่หลายคนแปลกใจคือทำไมโตโยต้ากลับเลือกใช้เครื่องเบนซิน 2.7 ลิตรแทน เหตุผลนี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญแต่มีแนวคิดและกลยุทธ์อยู่เบื้องหลังที่น่าสนใจมาก เรามาลองดูกันครับว่า 5 เหตุผลนี้จะตรงกับเพื่อนๆไหม 1. แนวคิดของ Land Cruiser FJ คือ Simple and Reliable Toyota ตั้งใจให้ Land Cruiser FJ เป็น SUV แนวออฟโรดแบบพื้นฐาน เรียบง่ายและทนทานสูง เหมือนรุ่น FJ40 ดั้งเดิม ดังนั้นจึงเลือกเครื่องยนต์ที่ไม่ซับซ้อน เช่นเบนซิน 2.7 ลิตร 2TR FE มากกว่าเครื่องดีเซลเทอร์โบอย่าง 2GD FTV เพราะเครื่องดีเซลต้องใช้ระบบแรงดันสูง และระบบอัดอากาศที่ซับซ้อนกว่า จุดเด่นของ 2TR FE คือ ความทน ใช้งานได้ในสภาพอากาศร้อนจัด น้ำมันคุณภาพต่ำ หรือพื้นที่ห่างไกลได้ดีมาก ส่วน 2GD FTV แม้จะประหยัดและแรงบิดสูง แต่มีความละเอียดอ่อนต่อคุณภาพน้ำมัน และต้องการระบบกรองไอเสีย หรือ DPF ซึ่งไม่เหมาะกับตลาดออฟโรดในบางประเทศ 2. การเลือกเครื่องยนต์ดีเซลมีผลต่อราคาและการบำรุงรักษา เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร เทอร์โบดีเซล 2GD FTV ต้องใช้ระบบเชื้อเพลิงแรงดันสูง เทอร์โบแปรผัน และระบบกรองไอเสีย DPF ซึ่งทำให้ต้นทุนสูงกว่าการใช้เครื่องเบนซิน 2.7 แบบพื้นฐาน โตโยต้าจึงมองว่าหากใส่เครื่องดีเซล จะทำให้ FJ หลุดจากคอนเซปต์ของรถออฟโรดเรียบง่ายในราคาจับต้องได้ 3. แนวทางตลาดเป้าหมายของ FJ Land Cruiser FJ เจาะตลาดหลักอย่างตะวันออกกลางและแอฟริกา พื้นที่ที่นิยมเครื่องเบนซินมากกว่าเครื่องดีเซล เพราะน้ำมันดีเซลบางประเทศมีคุณภาพต่ำ ผู้ใช้ต้องการเครื่องที่ดูแลง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องหัวฉีดหรือเทอร์โบ มีความเชื่อถือในเครื่องเบนซินของโตโยต้ามากกว่า ดังนั้นโตโยต้าจึงวางเครื่องเบนซิน 2.7 ลิตร ให้เป็นมาตรฐานทั่วโลก เพื่อความง่ายในการผลิตและบริการหลังการขาย 4. 2GD FTV แม้เหมาะกับตลาดไทย แต่ยังไม่เหมาะกับแนวคิด global spec ในมุมของตลาดไทยหลายคนอยากเห็นเครื่องดีเซล 2.4 ลิตร เพราะแรงบิดสูงกว่า 400 นิวตันเมตร เทียบกับ 246 นิวตันเมตรของเครื่องเบนซิน แต่ Toyota ต้องออกแบบ Land Cruiser FJ ให้ใช้สเปคร่วมกันได้ทั่วโลกหรือ global spec เพื่อลดความซับซ้อนของสายการผลิต การทำรุ่นดีเซลเฉพาะบางประเทศเช่นไทย จะเพิ่มต้นทุนและต้องผ่านมาตรฐานมลพิษเพิ่มเติม 5. สรุปเหตุผลหลัก โตโยต้าไม่เลือกใช้เครื่องดีเซล 2.4 ลิตร 2GD FTV ใน Land Cruiser FJ เพราะต้องการให้รถรุ่นนี้เรียบง่าย ดูแลง่าย ทนทาน และใช้งานได้ในทุกประเทศ โดยไม่ต้องพึ่งระบบดีเซลที่ซับซ้อน หรือเสี่ยงต่อปัญหาคุณภาพน้ำมันในบางประเทศ โตโยต้าเลือกเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ใน Land Cruiser FJ เพราะมันสอดคล้องกับแนวคิดของรุ่น เรียบง่าย ทนทาน ซ่อมง่าย ใช้งานได้ทั่วโลก และยังคงเป็นออฟโรดแท้ในสไตล์คลาสสิกได้อย่างลงตัว มากกว่าการใช้เครื่องดีเซลที่ซับซ้อนและต้นทุนสูงกว่า หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ